เซียเนี่ยมีหมู่เกาะอยู่เยอะมากๆเลยนะครับและความหลากหลายด้านความเชื่อชนเผ่าต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันนะครับดังนั้นนะครับมันจะไม่แปลกเลยเดี๋ยวผมจะบอกว่าที่นี่นะครับมีความเชื่อหนึ่งนะครับที่เมื่อมีเด็กที่เป็นทารกตายเนี่ยเขาจะเอาเด็กนะครับไปใส่ไว้ในต้นไม้โดยการเจาะช่องเข้าไปแบบนี้นะครับและนี่ก็คือต้นไม้ผีคัมบิล่า Baby Grave นั่นเองนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะอยู่ทางตอนใต้ของเกาะสุราเวสีนะครับนี่คือเกาะสุราเวสีนะครับและอยู่ทางตอนใต้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากวัฒนธรรมนะครับความเชื่อของเขาเนี่ยเชื่อกันว่าโลกหลังความตายนะครับไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนผ่านจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับการที่ย้ายสถานะไปแบบนั้นก็สามารถเอาเสื้อผ้าของเครื่องใช้ไปได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับแล้ววันนี้เราจะพามาดูความเชื่อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับเนื่องจากถ้าเกิดหมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านที่อยู่ตรงนี้นะครับมีทารกที่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นนะเขาวัดเกณฑ์กันตรงนี้ถ้าเกิดฟันยังไม่ขึ้นแล้วก็เสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเขาต้องทำพิธีการหนึ่งก็คือเอาศพของเด็กนะครับไปใส่ไว้ ในต้นไม้นะครับซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปดูได้เราดูได้แค่ภาพแต่จุดนี้แน่นอนเนื่องจากภาพเนี่ยนะครับมีให้ดูเยอะมากๆเลยครับซึ่งถ้าเกิดเราดูที่ต้นไม้เนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่ามันจะมีแบบอะไรปิดอยู่ซึ่งตรงนี้นะครับคือด้านในเนี่ยจะเป็นศพทารกนะครับที่เขาเจาะช่องต้นไม้เข้าไปไว้อยู่ด้านในนะฮะแล้วไม่ได้มีแค่ต้นเดียวมีหลายต้นมากๆนะครับและในแต่ละต้นเนี่ยมีศพของเด็กอยู่ประมาณ12ศพต่อ1ต้นนะครับนี่ตามข้อมูลที่ผมหามานะซึ่งต้นไม้ที่เขาเอาไปใส่ไว้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรก็ได้นะครับต้นไม้เหล่านี้นะครับมีชื่อว่าต้นทาราและวิธีการของเขาก็คือทำการขุดโพรงเข้าไปนะครับแล้วก็เอาศพเด็กไปไว้ด้านในและทำการปิดโพรงต้นไม้ด้วยเส้นใยจากต้นปาล์มอีกทีหนึ่งก็คือเส้นที่เราเห็นปิดอยู่ปากช่องนั่นแหละนะครับธรรมชาติของต้นทารานะครับเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มียางเยอะซึ่งชนพื้นเมืองในแถบนี้นะครับเขาก็เปรียบประมาณว่ายางของต้นทาราเนี่ยนะครับก็เป็นดังน้ำนมแม่นะครับซึ่งเมื่อเจาะเป็นโพรงเข้าไปต้นไม้เนี่ยก็เปรียบเสมือนครรภ์มารดานั่นเองจึงเชื่อกันว่าจะช่วยให้ดวงวิญญาณเด็กน้อยเนี่ยสงบสุขและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยผิวไม้ด้านนอกเนี่ยจะค่อยๆประสานกันและร่างของเด็กด้านในเนี่ยจะถูกหลอมรวมไปเป็นเนื้อเดียวกับต้นไม้นั่นคือการหวนคืนสู่ธรรมชาติโดยแท้จริงนะครับสำหรับใครที่เคยดูหนังเรื่องอวตารมาเนี่ยนะครับก็คงจะอินนะครับเหมือนแบบว่าน้ำร่างคืนสู่พระแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีฉากหนึ่งในอวตารที่เอา คนที่ตายแล้วเนี่ยนะครับคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะหลักการเดียวกันเลยและนอกจากนั้นนะครับลำดับการที่จะเอาเด็กไว้เนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงฐานะของเด็กบ้านนั้นๆด้วยนะครับซึ่งยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่นะครับนั่นแสดงถึงว่าเด็กคนนี้นี่ครับมีฐานะมากเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราไปฝังไว้บนยอดนี่คือรวยมากอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วแหละนะครับความเชื่อเกี่ยวกับการตายของชาวโทราจานะครับมีความเชื่อที่แบบว่าการตายมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดอะเชื่อกันว่าเมื่อผู้ตายตายไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถกลับมาหาครอบครัวได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในอีกภพหนึ่งนะฮะเหมือนผีอะไรประมาณนี้ดังนั้นนะครับเมื่อใครตายไปแล้วเนี่ยเขาจึงดูแลเป็นอย่างดีนะครับดูแลอย่างเหมาะสมเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขในโลกนั้นที่เขาได้เปลี่ยนผ่านวิญญาณไปนะถ้าเกิดจะเปรียบกับประเทศเราก็เหมือนวันตรุษจีนอะไรเงี้ยเราก็เผานู่นเผานี่ไปให้ญาติเราอะไรประมาณนั้นนะครับที่นั่นเขาก็จะมีพิธีการคล้ายๆกันเหมือนกันดังนั้นจึงไม่แปลกเลยนะครับที่จะมี การฝังเด็กเข้าไปในต้นไม้นะครับเป็นเอกลักษณ์หรือส่วนสำคัญของวัฒนธรรมโทราจาที่เป็นชาวพื้นเมืองที่อยู่ในแถบนี้ของอินโดนีเซียนะครับและนี่คือต้นไม้ผีในอินโดนีเซียที่น่าสนใจและอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่ในทุกๆปีเนี่ยเขาจะขุดศพของญาติตัวเองขึ้นมาแห่รอบหมู่บ้านแล้วก็กลับไปฝังเหมือนเดิมมีแบบนี้นะไม่รู้หมู่บ้านไหนเคยได้ยินเคยดูสารคดีมานั่นก็เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องความเชื่อเรื่องการตายเหมือนกันนะครับเอาละครับนี่ก็คือพิกัดลึกลับในสัปดาห์นี้นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแปลกๆลึกลับลึกลับที่มีให้ชมทั่วโลกเนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนี่ครับท่านผู้ชมจะได้ดูคลิปแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากราบสวัสดีครับ